ตรงนี้ก็มี กำลังเป็นศึก ของ ชาวบ้านเมืองวิเศษชัยชาญนะครับ เป็นการ จำลอง นะครับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้ที่นั่งเป็นประธานอยู่ครับก็คือนาย ทองดอกนายทองแก้วนะครับ วีรบุรุษแขวงเมืองวิเศษชัยชาญนะครับ ประชุมกับชาวบ้านนะครับเพื่อที่จะหลอกล่อให้ทหารพม่านะครับที่มา ค้นหาสาวๆชาวบ้านนะครับ แล้วก็จะกำจัด ทหารพม่า ให้หมดสิ้นนะครับ อันนี้เป็นการ วางแผนรบกันอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นการ ต่อสู้นะครับกับ ทหารพม่านะครับ ก็ ร่วมกันต่อสู้กับข้าศึกนะครับ ก็หลังจากต่อสู้กับทหารพม่านะครับก็ได้ไป รวมกันที่ค่ายโพสามต้นนะครับ ที่หรือที่ค่ายบางระจันครับเพื่อร่วมกันต้านข้าศึกต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขา บรรยายไว้นะครับ อันนี้เป็น ดนตรีประกอบ นะครับในวัดนะครับ แล้ว ตรง